สวัสดีเล็ก ก่อนมาเรียนที่นี่ พี่เคยสงสัยว่าความสำเร็จมีอยู่ในตัวพวกเราจริงหรือ เพราะพี่เคยคาดหวังอะไรหลายอย่าง แต่ก็ไม่สำเร็จอย่างที่หวัง แต่ตอนนี้พี่เปลี่ยนความคิดแล้วล่ะ เพราะอะไรนะเหรอ อยากรู้แล้วสิ พี่พบคำตอบที่นี่ มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น มหาวิทยาลัยที่พี่มาเรียน พี่ confirm ว่าน้องจะต้องอิจฉาชีวิตที่เชียงใหม่ของพี่ชัวร์ ก่อนอื่น ต้องบอกก่อนว่า คนที่นี่เรียกชื่อมหาวิทยาลัยของเราสั้นๆว่าฟา พี่รู้จักที่นี่จากเว็บไซต์ และรู้สึกทันทีว่าใช่ แล้วจะรออะไรอีกล่ะ ฟาร์อีสเทิร์นตั้งอยู่หน้าศูนย์การค้าใหญ่ที่สุดของเมืองเชียงใหม่ ใครๆก็รู้จัก มายืนหน้าตึกวันแรกนึกว่าโรงแรมห้าดาว แต่พอเข้าไปข้างในเจอนักศึกษาเดินกันขวักไขว่ เลยมั่นใจว่ามาไม่ผิดแน่นอน เพื่อนซี้ของพี่คนแรกก็เจอกันวันนี้ล่ะ
ขอบคุณครับ
ปลาหมึก เด็กคณะวิทย์ เล่นดนตรีอยู่วงมหาวิทยาลัย แต่เรียนเก่งชะมัด สอบทีไรติดท็อปทุกที แถมฝีมือการเขียนโปรแกรมคอมของปลาหมึกเรียกได้ว่าระดับเทพ กวาดรางวัลมาแล้วทุกเวที ว่าแล้วก็ขอพูดถึงคนที่ปลาหมึกปลื้ม ต้นอ้อ เจ้าหญิงของคณะบริหารธุรกิจ นี่แหละผู้ประกอบการตัวจริง ขยันทำมาหากินตลอดเวลา
เอ๊ะ ฉันจ่ายค่าอะไรไปเนี่ย
ตัวเล็กแค่เนี้ย แต่ก็เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นของตัวเองแล้วนะ
เหนื่อยจังเลย
เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงาม เหมือนเพลงทั่วไป
ต้นอ้อทำให้พี่คิดถึงแม่ เพราะเธอส่งตัวเองเรียนไม่พอ ยังส่งเงินกลับไปให้แม่อีกด้วย พี่ละนับถือ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่มหาลัยไฟเทิร์นตอนนี้รู้สึกอากาศจะหนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะรู้สึกหิมะจะตกแล้วค่ะ โอ้โห รู้สึกว่าตก
อีกคนเป็นคู่ซี้คนละขั้ว เป็นสาวนิเทศ ชื่อซาร่า ไฮเปอร์สุดๆ เดี๋ยวเป็นตากล้อง เดี๋ยวเป็นพิธีกร คนนี้ชั่วโมงไหนไม่มีเรียน เป็นต้องข้ามไปเดินแอร์พอร์ต ด้วยข้ออ้างว่าไปอัปเดตข้อมูล เพราะเธอเรียนสื่อสารการตลาดต้องรู้มากเห็นมาก ไม่งั้นจะวางแผนสื่อได้ไง อืม ก็ถูกของเธอ friendly สุดๆ ต้องยกให้ดอยคนดัง ไม่มีใครไม่รู้จัก เหมาะแล้วเรียนบริหารรัฐ เพื่อนคนนี้ฝันที่จะเป็นนักบริหารองค์กรของบริษัทยักษ์ใหญ่
วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจให้กันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะเหมือนไม่ต้องระแวงระวังวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนดีเท่านั้น
แล้วก็คิกขุ เพื่อนร่วมเรียนคณะศิลปศาสตร์ของพี่เอง ชอบเรียนรู้ภาษาทุกชาติ เป็นประธานชมรมเรียนภาษาจากหนัง เปิดห้องประชุมออดิทอเรียม ดูหนังซาวด์แทร็กประจำ ว่างๆเล็กมาดูก็ได้นะ
น้ำค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงามเหมือนเพลงทั่วไป อยากให้รู้ว่าเพลงรัก ถ้าไม่รักก็เขียนไม่ได้ แต่กับเธอคนดีรู้ไหม ฉันเขียนยังไง ได้
เพื่อนอินเตอร์พี่ก็มี เราเรียกเขาว่าอาคัง หนุ่มตี๋นักศึกษาแลกเปลี่ยนจากแดนมังกร อาคังทำให้เรารู้ว่า ยังมีอะไรอีกหลายอย่างในโลกนี้ที่เราไม่รู้ ทำให้พี่เปิดหูเปิดตามากเลย ตั้งแต่วันแรกที่ฟา พี่ได้เข้าค่ายน้องใหม่ ได้รู้จักเพื่อน และรุ่นพี่ที่น่ารัก คอยให้คำแนะนำ ก่อเป็นสายใยความผูกพันที่รวมตัวเป็นหนึ่งเดียว
장난감을 갖고서 그것을 바라보고 얼싸죽고 기어이 부셔버리는, 내일이면 벌써 그를 준 사람조차 잊어버리는 아이처럼.
และทุกวันศุกร์พี่ได้กระทบไหล่คนดังทั่วฟ้าเมืองไทย แล้วมีชมรมที่เลือกมากมาย พี่อยู่ชมรมถ่ายภาพ ได้ภาพมันๆของแก๊งเรามาอวดน้องเล็กเพียบเลย
ฉันก็พร้อมจะไปกับเธอ และพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกล ฉันพร้อมจะไปกับเธอ ขอให้เธอแน่ใจ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไง ขอให้เธอมั่นใจว่าไปไหนไปกันเราจะมีฉันตลอดไป
ที่ฟาเวลาเรียนก็ตั้งใจเรียน เวลาสอบก็ต้องอ่านหนังสือให้หนัก เพราะอาจารย์เคี่ยวชะมัดเลย กลุ่มพี่ก็เลยต้องให้ปลาหมึกช่วยติว ปลาหมึกก็ไม่เคยขัด ตั้งใจมาก หรืออาจจะมากเกิน